มาครับ ตอนนี้เรามาอยู่ Magma Dungeon ชั้น สอง กันแล้วนะครับผมบอกเลยว่ามอนอย่างเยอะนะฮะ สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมาเก็บขยะกันนะครับผมคือหลายๆคนถามเข้ามาตอนไลฟ์สดบ้างตอนในคอมเมนต์บ้างนะครับผมว่าเอ้ย ถ้าจะไปหาขยะเนี่ยระหว่างเอ่อแมกมากับจูเปอร์ลอสเนี่ยอันไหนน่าจะได้เยอะกว่ากันนะครับผมจริงๆมันมีโลทีไออีกที่หนึ่งแต่เผอิญว่าโลทีไอผมเข้าไปไม่ได้แล้วนะครับผมเลยลองให้ไม่ได้นะฮะ วันนี้ก็เลยจะมาเอ้ยลองดูกันว่าระหว่างสองที่เนี้ยระหว่าง Magma Dungeon ชั้นสองกับตัวจูเปอร์ลอสเนี่ยอะไรจะให้ขยะที่ขายได้ราคาดีกว่า แล้วก็เอ้ยได้กี่แสนหรือว่าเป็นล้านเลยหรือเปล่าในครึ่งชั่วโมงนะครับ อ่ะก่อนอื่นเลยครับผมก่อนที่เราจะไปเก็บขยะผมมาแนะนำตัวละครก่อน ตัวละครของผมคือกายูตินคอสนะครับผมเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะฮะ ของสวมใส่ตามนี้ครับผมก็คือหมวก ซี วี บี นะผมหรือหมวกแคทเธอรีนานะผมวอนบลัดนะครับผมความสามารถในการ regen เอช พี ห้าร้อย แล้วก็ เอช พี ห้าร้อย เอ้ย เอช พี ห้าสิบ นะครับผมเมื่อฆ่า monster ได้นะครับผม อ่าส่วนข้างล่างนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ แล้วก็ผ้าปิดตาของการตาบอดนะครับผมเสื้อเกราะนะครับผม อี ดี เอ นะครับผม Evil Dragon Armor นะครับผมถ้าตีบวกสิบจะทำให้ดูดเลือด หกเปอร์เซ็นต์ จาก damage หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดูด เอช พี หกเปอร์เซ็นต์ จาก damage หกเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ แล้วก็กาต้าเป็นกาต้าแสงนะครับผม crimson แสงนะฮะสองแมงแดงนะครับผมใช้ดูดเลือดเลยคือผมมีดูดเลือดสามชิ้นอะ วี ซี บี ซี วี บี เอ้ย ซี วี บี อี ดี เอ แล้วก็กาต้า crimson ครับผมรองเท้า Enforcer Shoe ทำให้ Meteor Assault แรงขึ้นสี่เท่าเป็นอย่างน้อยนะครับผม มันไปสี่เท่าแล้วก็ตาม base level อีกนะฮะ แล้วก็กระเป๋า Heroic Backpack นะครับผมอันนี้จะทำให้เราสามารถ greed ได้ครับผม skill greed เนี่ยเป็น skill ของ บี เอส นะครับผมคลาสเสริมเอ้ย skill เสริมของ บี เอส นะครับทำให้เราเก็บของได้รอบตัวนะครับอันนี้จำเป็นมากสำหรับอาชีพที่ไม่ใช่ บี เอส แล้วอยากเก็บขยะนะครับ อ่าคลิปข้างนี้เป็นคลิปเพนนะครับอ่าเพราะ Meteor Assault ขัดได้นะผมแล้วก็ พี ดี เอ็ม นะครับผม อันนี้ผมเอาไว้แค่เพิ่ม stat เฉยๆครับผมเพราะตัว Enforcer Shoe มันก็ทำให้เจาะเกราะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับอันนี้ผมมาเอา stat เอา Dex เอา Strength อะไรพวกนี้มากกว่านะครับผม status ตามนี้ครับผม Strength เก้าสิบ เอ จี เก้าสิบ Vit เก้าสิบ Dex เจ็ดสิบหกนะครับไปครับเดี๋ยวเราจะไปแมกมาก่อนละกันนะผมจะดูว่าเอ้ยครึ่งชั่วโมงของแมกมาเนี่ยได้ขยะเท่าไหร่นะครับแมกมา Dungeon ชั้นสองครับผมก็คือแมกมา Dungeon นั่นแหละนะครับถ้าถ้าใครมาไม่ถูกก็คือจากจูโน่ครับผมเดินลงมา ด้านล่างนะผมแล้วออกขวาหนึ่ง map ครับจะเป็น field ก่อนแมกมานะฮะ แต่ล่างจูโน่นี่ก็จะเจอฮาร์ปี้เต็มไปหมดเลยนะผมก็ระวังไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่เลเวลยังไม่เยอะมากแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นคลาสสามขนาดไปจูเปอร์ลอสไปแมกมาได้นี่ก็ต้อง ไอตัว นี่ก็สบายอยู่แล้วนะครับไปครับเข้าไปแมกมาชั้นสองครับผมจุด warp อยู่ตรงจุดแดงด้านซ้ายมือนะผมอันตรงกลางนะครับคือทางเข้าแมกมา Dungeon นั่นเองนะครับมาครับตอนนี้เรามาอยู่แมกมา Dungeon ชั้นสองกันแล้วนะครับผมบอกเลยว่ามอนอย่างเยอะนะฮะ ดูครับ ดูแทบไม่ทันน่ะนะฮะ เก็บขยะกรีดเข้าไปครับผมป๊าบเข้าไปนะฮะ อ่าด้วยความที่กาตาที่ผมใช้เป็นธาตุแสงอยู่แล้วผมดังนั้นตีพวกวิญญาณอย่าง Nightmare Terror ได้สบายๆนะฮะอ่าถ้าใครจะมานี้แนะนำแบบเอ้ยเอากาตาธาตุสักธาตุหนึ่งนะครับผมเอ้ยมีโอรินะครับนี่ครับขยะมันจะเยอะเพราะจำนวนนะผมดูครับ มอนในแมกมานี่มหาศาลมากครับผมและขยะที่คนเก็บไว้แบบเอ้ยคนไม่ยอมเก็บนี่ก็อีกเพียบเลยนะฮะนี่แหละครับแล้วก็กาตากึ่งนะครับบอกตรงๆว่าคลาสสามไม่ค่อยได้ใช้กาตากึ่งกันแล้วนะผมอาจกาตากึ่งเนี่ยจะไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่นะผมเพราะคิมสันมันแรงกว่านะฮะอ่าลืมกดยาเขียวมานับเวลาจริงแล้วนะฮะ อ่าก่อนหน้านี้ถือว่าแถมแล้วกันนะฮะเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงมาดูกันอ้ออย่าลืมนะผมถ้าใครเลเวลยังน้อยๆอยู่อาจจะทนเวทไฟไม่ค่อยไหวนะฮะ ลองใช้เป็น มีการ์ด Earth Deleter ของใครครับผมเรารอก่อนนะฮะให้เวลาในการหาเจ้าของมาเก็บนะฮะ ไม่มี โอ้ยแมวอ้าแมว <laughs> ไม่เห็นแมวว่าผมขออภัยด้วยนะฮะ จะโดนแบนไหมวะเนี่ย ข้าพเจ้าขออภัยอย่างสุดซึ้งครับผมไม่เห็นแมวจริงๆอยู่ข้างบนเนียนเหมือนเรียนมานะครับ หลักฐานอยู่ในคลิปวิดีโอนะฮะไปครับเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงมาเจอกันนะฮะตอนนี้ผมส่งของที่ได้จากแมกมาทั้งหมดเข้าโลเด็กไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ตัวเปล่าๆแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปที่จูบลอสต่อกันอีกครึ่งชั่วโมงนะครับผม นี่เข้าไปเลยนะฮะผมจอง dungeon ไว้แล้วบอกเลยว่าแมกมาเนี่ยเลเวลร้อยก็ไปได้ใช่ไหมสบายๆนะผมแต่จูบลอสเนี่ยแนะนำให้หนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นไปแล้วควรมีของเยอะพอสมควรด้วยนะผมไม่งั้นเดี๋ยวจะจุกๆนะฮะอนมา Meteor Assault เพียบนะครับผม ปุ๊บกรีดเสร็จวิ่งเลยนะฮะ มอนดุจัด คือมันไม่ได้แบบชิลๆเหมือนแมกมานะ ชูบลอนี่แบบมอนค่อนข้างดุนะฮะแต่ข้อดีคือมัน drop ทั้งอีลูแล้วก็ steel นะครับผมแนะนำว่าคนที่เลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบห้าขึ้นไปนะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นไปที่แบบของครบๆหน่อยค่อยมานะฮะไม่งั้นนี่จุกแน่นอนนะฮะมอนตีหลักพันเลยนะครับไอ้พวกนี้เป็นไร้รูปร่างหมดเลยนะวินตู้ทุกตัวเนี่ยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมรับ quest Bounty Board ด้วยนะฮะ เพราะมันมี Bounty Board ที่จูโน่อยู่นะฮะก็จะรับเนี่ยแหละพวกวินตู้สามสีนะฮะเอ้ยสี่สีนะครับ ก็จะได้ได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะฮะเอาละครับหลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมงทั้งคู่แล้วนะผมทั้งแมกมาสองแล้วก็จูบลอสหนึ่งแล้วนะฮะวันนี้นะฮะเราจะมาดูกันสักทีนะผมว่าเอ้ยที่ไหนเนี่ยมันจะขายขยะได้เงินดีกว่านะครับโอเคเริ่มกันที่จูบลอสก่อนนะครับผมจูบลอสเนี่ยผมมี นี่ครับ อ่าสกรูนะครับผมเก่าๆอยู่ หนึ่งพันสองร้อย อันนะครับครึ่งชั่วโมงซัดไป หนึ่งพันสองร้อย เลยอะสบายโคตรๆนะครับผม steel หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า อันนะผมแล้วก็อันนี้เป็น chest plate นะครับ อ่าแบบต่างๆนะครับแล้วก็มี fragment นะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบ อันอีลูเก้าก้อนนะครับ แล้วก็มีของพวกนี้นะผมเป็น long barrel นะครับผมแล้วก็ armor charm นะฮะ แล้วก็มี Professional Cooking นะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่านี้ขายได้ไหมนะฮะโอเคเอาหลักๆก่อนละกันนะผม อี ลู นะผมตอนนี้ก้อนละ ห้าสิบ เค นะครับคูณเก้าก็ สี่แสนห้าหมื่น นะฮะก็เดี๋ยวกดไปก่อนนะครับผม อี ลู สี่แสนห้าหมื่น นะครับโอเคหนึ่งอย่างนะครับผม steel นะครับผมผมเมื่อกี้ผมไปเช็คบอร์ดแล้วไม่มีคนรับซื้อครับผมแสดงว่าเอ่อ เอ่อไม่คิดมันแล้วกันนะครับผมกะไว้ว่าเอาไว้ทำ quest แทนแล้วกันนะฮะ นอกนั้นขายให้เรียบนะครับผมปุ๊บถ้ารวมค่า steel เข้าไปปุ๊บหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นนะครับสำหรับขยะทุกอย่างนะผมอุปกรณ์เนี่ยอุปกรณ์สวมใส่พวก long barrel armor charm นี่คือมันมันขายไม่ออกเลยนะผมดังนั้นก็ขายคนไม่ได้นะผมโยน เอ็น พี ซี ไปนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาขายนะฮะรวมเบ็ดเสร็จแล้วนะครับผม หนึ่งจุดหกห้า นะครับผม รวมเบ็ดเสร็จนะผมครึ่งชั่วโมงที่จูปลอสหนึ่งเนี่ยได้มาทั้งสิ้นหนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น zeny นะครับผม อันนี้ผมยังไม่ขายอันนี้คือยังไม่รวม โอ ซี ยี่สิบสี่นะผม โอ ซี ยี่สิบสี่ เดี๋ยวผมค่อยไปเอาให้พ่อค้าทำนะฮะเก็บไปก่อนนะครับผมต่อมานะผมขยะจากแมกมานะผมผมใส่โลเด็กไว้แล้วนะครับ อยู่ในนี้นะฮะนี่ครับผมใส่ไว้ทุกอันนะฮะเริ่มเลยครับผมปุ๊บชุดแรกนะฮะมาก่อนนะครับชุดที่สองนะครับชุดที่สามนะฮะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วครับผม ชุดที่สี่ครับตอนนี้เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับโอเคเอา ขยะล้วนๆก่อนนะผมขยะเซตที่หนึ่งนะครับผมปรึ๊บเข้าไปนะครับผมนี่คือขยะล้วนนะครับผมขยะล้วนครับผมเปิดมาก่อนเลยครับ หนึ่ง เอ็ม นะฮะอ่าขยะชุดแรกครับผมไปแล้วนะฮะ หนึ่ง เอ็ม ก่อนเลยนะครับผม อันนี้ยังไม่รวมใบไว้ด้วยนะครับไปฮะแกะออกมาเพิ่มนะครับผมซองจดหมายของเรานะฮะเอามาอีกมีการ์ดด้วยนะครับผมตอนที่ไปแมกมาเนี่ย การ์ดนี่เพียบเลยนะฮะขยะนะครับผม นี่ครับเล็บมังกรนะครับผมนี่ขายไปเลย Flame Heart อ่าคิดซะว่าขายเลยแล้วกันนะครับผมจริงๆมันแยกแร่แล้วก็ไปขายคนได้นะครับแต่ขี้เกียจนะฮะเอาสมมุติว่าขายเลยนะฮะสรุปอีก สองแสนแปดหมื่น นะครับผมอีก สองร้อยแปดสิบแปด เค นะฮะอันนี้คือขยะอีกล็อตหนึ่งนะครับโอเคนี่คือของสวมใส่ทั้งหมดที่ได้มานะฮะ ทุกอย่างนะครับผม แล้วก็การ์ดสามใบนะครับผม Earth Deleter ผมมังกร เอช พี มังกร เอ่อมังกรเพิ่ม เอช พี นะฮะ แล้วก็ในแมทเทเลอร์นะครับผมนี่ก่อนนะครับผมเปิดออกมานะฮะมาแล้วก็มาดูชิ้นที่เหลือผมของโดแรมนะครับของโดแรมเนี่ยปกติจะขายคนไม่ได้นะผมแต่ถ้าเอาไปแลกเป็นโทเค็นโดแรมเนี่ยจะขายได้ ร้อย เค นะผมหนึ่งชิ้นแลกได้หนึ่งโทเค็นนะฮะเราก็นับกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อ่าโทเค็นสิบห้าเม็ดเม็ดละ ร้อย เค นะครับผมก็ หนึ่งจุดห้า เอ็ม นะครับเออคือแค่แค่ของเอาไปขายโทเค็นนี่ก็ชนะจูบลอสแบบกินขาดแล้วนะครับแค่ของสวมใส่นะผม หนึ่งจุดห้า เอ็ม แบบชิวๆนะผมโดแรมโทเค็นนะครับเอาของโดแรมไปแลกนะฮะ แล้วยังมี มังกร เอส พี อีกตอนนี้ขายประมาณ สิบ เอ็ม นะฮะ แล้วก็ใบไว้นะผมใบไว้ตอนนี้ใบละ K ครับผมก็ หนึ่งร้อยหกสิบ เค นะฮะใบบูนะครับผม ยี่สิบเก้า ใบใบละ หนึ่งจุดห้า เค นะครับเอ้ยโอลิเออลืมโอลิเลยโอลิตอนนี้ก็ละ เก้าสิบ เค นะผมคูณ สี่ เข้าไปนะครับอีก สามร้อยหกสิบ เค นะฮะสรุปแล้วนะครับผมแมกมาสองครับรวมทุกอย่างนะฮะ สาม เอ็ม สามจุดสาม เอ็ม นะครับผมยังไม่นับการ์ดอีกนะการ์ดมังกร เอส พี ขายได้อีก สิบ เอ็ม นะผมไอ้สองใบนี้ไม่นับนะฮะเพราะขายไม่ออกแน่นอนนะฮะก็ สิบสาม เอ็ม นะผมแต่ผมตัดมังกร เอส พี ทิ้งแล้วกันเพราะมันคงไม่ได้ทุกรอบนะผมแต่ขยะเนี่ย สามจุดสาม เอ็ม นะครับผมสรุปว่านะผมแมกมากับจูบลอสนะครับผมแมกมาชนะขาดไปเลยสองเท่านะครับผมดังนั้นใครอยากหาเงินนะฮะให้ไปหาที่แมกมานะครับผมได้การ์ดก็รวยแล้วนะผม สิบ เอ็ม นะฮะ คือเซิร์ฟเวอร์ Renewal เซิร์ฟเวอร์คัสสามเนี่ยถ้าเลเวลสูงพอแล้วฆ่ามอนได้ไวพออะไรมันก็ง่ายนะผมหาเงิน สาม เอ็ม ในเวลาครึ่งชั่วโมงได้เนี่ยสบายๆครับผมไม่เดือดร้อนเรื่องเงินแน่นอนนะฮะแต่ข้อแม้คือของผมมันทีเดียวตายไง Meteor Assault ด้วย Enforcer Shoe ของผมมันทีเดียวตายนะผมดังนั้นก็ถ้าใครแบบเอ้ยเก็บมอนเร็วๆแล้วก็มีกระเป๋ากรีดด้วยนะผมก็จะดีมากครับผมหรือว่าถ้าเป็น บี เอส เนี่ยแล้วก็ Act Tornado ทีเดียวตายได้เนี่ยก็น่าจะได้ประมาณนี้เหมือนกันนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ละกันนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe ที่ Kamonway ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ